สวัสดีครับผมราเชนทร์ ถิ่นทับไทย วันนี้จะมาสาธิตการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ควบคุมมอเตอร์สามเฟสและการต่อวงจรมอเตอร์สามเฟสแบบสตาร์และเดลต้านะครับ ขั้นตอนแรกทำการเคลียร์โปรแกรมนะครับ โดยการต่อไปสร้างบล็อกขึ้นมาหนึ่งบล็อกเพื่อทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปมาดูการต่อชุดควบคุม พี แอล ซี นะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าสวิตช์นะครับ ออกจากสวิตช์มาเข้า เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับ จัมป์ที่หัวสวิตช์ เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะครับ ต่อไป ศูนย์ โวลต์นะครับ ดึงเข้า common นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส สอง มา เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ แล้วศูนย์ไป common ครับ ต่อไปไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เข้าที่คอมของ วาย ยี่สิบสาม นะครับ จากการเขียนโค้ดที่เราเขียนไว้นะครับ ต่อไปครับ ออกจาก วาย ยี่สิบสาม ไปเข้าคอยนะครับ ต่อไปออกจากคอยนะครับ มาจบที่ ศูนย์ โวลต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จอควบคุม พี แอล ซี นะครับ ต่อไปมาเริ่มต่อควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับ ลายหนึ่งนะครับ มาผ่านฟิวส์นะครับ ต่อไปนะครับ ออกจากฟิวส์มาเข้าที่รีเลย์นะครับ ออกจากรีเลย์ด้าน เอ็น โอ นะครับ ไปเข้า magnetic นะครับ แล้วจบจาก magnetic นะครับ ไปที่ neutral นะครับ จากนั้นนะครับ ดึงไฟมาทั้งสามเส้นเลยนะครับ ลายหนึ่ง ลายสอง และลายสามนะครับ ต่อไปนะครับ ทำการดึงไฟออกไปเข้ามอเตอร์นะครับ ยู หนึ่ง ไปเข้า ยู หนึ่ง ของมอเตอร์สามเฟสนะครับ วี หนึ่ง ไปเข้า วี หนึ่ง มอเตอร์สามเฟสนะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ไปเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง มอเตอร์สามเฟสนะครับ จากนั้นทำการ จัมป์ วี สอง ยู สอง ดับเบิลยู สอง เข้าหากันนะครับ สำหรับการต่อแบบสตาร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับมารันโปรแกรม
นะครับ นี่ครับหมุนริ้วๆเลยครับ นี่ครับการต่อแบบสตาร์ครับ ต่อไป stop ครับอ่า
เอามือยืดเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวของของเจ้าแก่ของเจ้าแก่
นะครับเบาลงนะครับ
มาต่อไปนะครับการต่อแบบเดลต้านะครับ
ตึงจัดอ่ะ
เพียไว้เพียไว้ ครับ
ไฟเข้ามอเตอร์
นี่นะครับ นำลายหนึ่งนะครับนี่ครับ ลายหนึ่งนะครับ ลายหนึ่งมาเข้า ยู หนึ่งนะครับ อืมครับ ต่อไปนะครับ ลายสองมาเข้า วี หนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อไป ลายสามนะครับ มาเข้า ดับเบิลยู หนึ่งนะครับ ต่อไปทำการจ้ำเลยครับ ลายไหนครับ ทำการจ้ำนะครับ วี หนึ่ง นะครับ เข้า ยู สอง นะครับ ต่อไปนะครับ ยู หนึ่ง เข้า ยู สอง นะครับ ต่อไปนะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง เข้า ยู สอง นะครับ ครับเริ่มรันนะครับ ปั๊บ นี่ครับหมุนครับ นี่ครับ stop ครับ